สวัสดีครับ ผมแอร์ ออนทัวร์ครับ ช่องแอร์ ออนทัวร์ Channel ครับ กับสวัสดี FC ยามตอนเที่ยงครับนี่กินข้าวเที่ยงกันครับ อยู่ห้องครับ มีเมนูก็คือ ตำบักม่วงครับนี่ตำบักม่วง แล้วก็ใส่ปูนาปู ดองมาจากบ้านครับ ปูนาดองหน่อย แล้วก็มี จิ้งหรีดครับจิ้งหรีดไต้ ไข่ กุนเชียง ปลาหมึกครับ ตำบักม่วงครับนี่ตอนเที่ยง มีแมงอีเต่านะครับนี่ มีข้าวเหนียวพร้อมครับหนึ่งไว้เมื่อเช้า มากิน ข้าวเหนียวกับตำบักม่วงครับ ใส่ มือคุยเอาเลยครับ เดี๋ยวมันสิเป็นคือตำบักฮุงบ่ตำบักม่วง กินข้าวเที่ยงครับนี่ ข้าวเช้ากินแล้วบาดนี้กินข้าวเที่ยงครับ ม่วงเฮิมหวานหนึ่ง จิ้งหรีด กินทั้งปีกเลย เป็นไฟเบอร์ กระดองให้ปูหน่อย ปูดองบ้านเฮา ก็จะมีเนื้อมันอยู่ข้างใน เนี่ย กับปูดองครับ ปูหน่อย คือตำบักม่วงให้ปูดอง ใส่ปูดอง ปูนาดอง เดี๋ยว <coughs> กิริไตครับ มันกิริเดียว มันบ่ไข่หรอก ว่ากับมันอยู่ สะใจ เปรี้ยวๆ สุดยอดครับ เมนูมัน ตำบักม่วง ใส่ปูดอง ใส่ปูหน่อย แก้มจิ้งหรีด กุนเชียง มาครับพี่น้อง กินตำมะม่วง ทำยังไงเลย มันสะใจ มา คำโอ้ ต้องกินกับนมกิน บุยห้อง ต้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อ หมูอกล่องครับ รสเปรี้ยวนิดนึง เฮิม นมเฮิมแบบ นี่บ่เปรี้ยวแห้ง จะออกหวาน หวานนิดนึง แซ่บพอดี ใส่พริกแห้งตำ พริกแห้งตำ ปลาแดก ใส่ปลาแดกนำ หมึกแห้งครับ สั่งมาสดไปเลย สอนสดดีกว่าได้กินน้ำน้ำ สดน้ำน้ำ เผ็ด ไข่ต้ม ต้มยางมะตูมครับ จิ้งหรีดมาจากโคราชครับ ม่วงกากะย่อง ปลาหมึกกะ อังศิลา ไข่แถวสายไหม ตัวดำๆ ตัวนี้ไข่อยู่ กินดีในตัวดำๆเจียมนี่ตัวออกน้ำตาลน้ำตาล หน้าตามัน โปรตีนเพียบ แมงตักเต่า แมงตักเต่า เขาไต่ลงกันบินมาหาไฟกัน นี่ติดคือกัน ปีกมันสิแข็งนี่ ถ้าเป็นแมงทับ เจ้าจะใช้ฝากองเขาเหน็บนี่มันสวย ถ้าเป็นฝา กองเขาสมัยก่อนเขาจะเอา ปีกแมงทับ สีเขียวเหน็บ มาร์กไว้ ย่ำไปวัดค่อยบ่ลงกัน เต็มเลย ใส่ปีกแมงทับอันนี้เขาใส่ปีก แมง เต่า เสียบไว้ เตะ เตะ เสียบไว้เท่ๆได้ เอาให้ลาเต้กินก่อน มันชอบเห่า FC ลาเต้น้องประวานนะ ลาเต้ เจ้เจ้ ไข่ยางมะตูมครับ แมลงตักเต่า กินได้กันครับ ตัวน้อยก็หนีแมงข้าวสาร แมงตักเต่า แกงใส่ไม่ได้ส่งมาถือกันเพื่อน ขามันหลอกกันขามันแหลม ตักเต่าเนี่ย นี่แข็งก็ จิ้งหรีด เหม็นขี้ควายหน่อยหนึ่ง ห้ำ ขี้ควายมันหมุนขี้ควายมาก หมุนขี้ควายหินเลย ปากบานเนี่ย เผ็ดอะไร ขอบคุณ FC เก่าของใหม่ทั้งหลายครับ ให้กำลังใจ ว่านไประยองมา ม่วนกุ๊บเลย FC ทางระยอง กินดีถือกันครับกับตำมะม่วง ไข่จักจั่นเนาะ คนอยู่ต่างประเทศเหรอ กินนำกันครับมื้อนี้ FC ต่างประเทศ หลายคนอยู่นะครับ มี 200 กว่าคนนี่ FC ต่างประเทศก็มี มันธรรมดา ต้องแอร์ของตัวเฮา กินโซ่ให้มึง สำหรับตำบักม่วง โอ้ บ่ได้กินโดนคือกันครับ เด็กน้อยมักเป็นอย่างนี้ เรื่องตำบักม่วงนี่ สู้ตายกัน เผ็ดเท่าใดก็บ่ย้าน ส้มปานใดก็บ่ย้าน ปูดองครับ เมนูตำบักม่วงครับ อันนี้ใกล้หมดแล้ว บ่ว่าหมดดอกนี่ก็หมดครึ่งหนึ่ง เผ็ดมากครับ ตำบักม่วงใส่จิ้งหรีด ใส่ปูดองนำ ปูดองตัวน้อยๆ ครับ ปูนาบ้านเฮา เนี่ย ตัวส่ำนี้ ตัวส่ำนี้ครับ ปูนา ปูดอง โอ้ เผ็ดหลายครับ เผ็ดหลาย บ่ไหวแล้ว ขอพักสักครู่ก่อนครับ ปิดของเขาไปก่อน เดี๋ยวเขาจะเย็น กินน้ำก่อน น้ำมูกไหล ครับ มื้อนี้สำหรับวันหยุดครับ กินอยู่ห้องข้าวเที่ยง เมนูก็เป็นส้มตำบักม่วงครับ หรือตำบักม่วงนี่แหละ ใส่จิ้งหรีด จิ้งหรีดก็เอามาคนใส่ข้างๆ ครับ จิ้งหรีด จิ้งหรีดไต่เอานี่ บ่แม่นจิ้งหรีดเลี้ยง หรีดไปไต่เอา เขาเจ้าไต่มาขายทางโคราช ก็มีปลาหมึกแห้งนำ กุนเชียง กินนำ แก้เผ็ด โอ้ สุดยอดครับ พี่น้อง เผ็ดได้ที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้นะครับ สำหรับผู้ใดมักตำบักม่วงครับ กินให้เบิ่งเนาะครับ แซ่บอยู่ เผ็ดพร้อม มันต้องเผ็ดนิดจักหน่อย มันถึงจะแซ่บครับ สำหรับตำบักม่วง แถวบ้านเฮาใส่ปูนี่ได้บรรยากาศกินเนาะ โอ้โห เหมือนนำกินอยู่บ้านเลยครับ ใส่ปูนาดอง แล้วก็จิ้งหรีดคั่วมาโรยครับ สำหรับ FC เขาก็ใหม่ๆ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชม ผู้ที่กำลังติดตามใหม่ๆ ที่กำลังลังเล ก็จะกดให้ติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับการกินตำบักม่วง ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็กดแชร์กดไลค์นะครับ สำหรับแอร์ ออนทัวร์ของเฮา ช่องการเที่ยวการกินนี่แหละ หนีบ่พ้นการอยู่การกินดอก คนเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการกันได ตอนนี้ก็อยู่ทางกรุงเทพฯครับ ทำงานทางกรุงเทพฯเนี่ย ได้เมนูมาจากระยองพุ้นแหละ บักม่วง เลยมาตำกินครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ